และความต่างของสิ่งที่ปรากฏกับเห็น ขณะมันเป็นความรู้ชัด จึงเป็นนามรูปะปริเฉทญาณะ ถึงขั้นญาณะไม่ใช่ขั้นฟัง ความต่างของสภาพที่เป็นธาตุรู้ ไม่มีอะไรเลย รูปร่างไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรไม่มีรู้เท่านั้นนะคิดดู ในความไม่มีอะไรเนี่ยมีธาตุรู้ นั่นคือตัวจริงของธาตุรู้ซึ่งต้องไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ที่กำลังรู้
และมีสิ่งที่ปรากฏซึ่งไม่ใช่ธาตุรู้ เพราะฉะนั้นเห็น ที่เป็นวิปัสสนาญาณจะสั้นแค่ไหน ในความมืดสนิทซึ่งมีธรรมะอื่นทั้งหมดเลย ที่ไม่ใช่เห็นกับเห็นนิดเดียวซึ่งต่างกับสภาพธรรมะอื่น เราจะสงสัยไหมว่านี่แหละ
ของเห็นแต่เพื่อเข้าใจว่าเห็นแล้วก็มั่นคงว่าเป็นธรรมะอย่างหนึ่งแต่ที่ท่านอาจารย์กล่าวว่าโดยขณะที่สติสัมปชัญญะรู้ตรงเห็นจริงๆนะครับขณะนั้นไม่ใช่เป็นการคิดถึงเรื่องราวเหมือนอย่างที่เคยศึกษามา แต่เป็นความเข้าใจตรงนั้นชั่วขณะนั้นนะครับจะเข้าใจในลักษณะยังไงครับท่านอาจารย์
ไม่ใช่เรา จึงเป็นธรรมะ ไม่อย่างนั้นพูดแต่ธรรมะ และความเป็นธรรมะอยู่ไหน เพราะฉะนั้นธาตุรู้แค่คำนี้ค่ะ ไม่ได้ปรากฏดี ในขั้นปริยัติ แต่เริ่มปรากฏ ยังไม่ดีถึงขั้นวิปัสสนาญาณ
ครับ
แต่มีการรู้ว่าตรงนั้นนะคะมีลักษณะนั้นเท่านั้น แต่อย่างอื่นเขายังปรากฏ
ครับ
เพราะยังไม่ถึงขั้นวิปัสสนาที่จะต้องรู้ชัด วิปัสสนาเห็นแจ้ง เหมือนปรากฏเลยทั้งที่มืดหมด
ครับ
แต่ความรู้ชัดสามารถจะมีได้ในความมืด เพราะสิ่งนั้นปรากฏในความมืดเช่นเสียง เพราะฉะนั้นจะมีความต่างกันของสภาพธรรมะที่เป็นจริงทั้งหมดนะคะที่ปรากฏขณะนั้นไม่มีการจะไปนับว่ารวดเร็วปานใด แต่ว่าสภาพธรรมะนั้นไม่เปลี่ยน คือจะไปเข้าใจว่านี่ไม่ใช่เห็นเนี่ยไม่ได้
ครับ
เพราะมีสิ่งที่ปรากฏ
ครับ
และความต่างของสิ่งที่ปรากฏกับเห็น ขณะมันเป็นความรู้ชัด
ต่างกัน
จึงเป็นนามรูปะปริเฉทญาณะ ถึงขั้นญาณะไม่ใช่ขั้นฟัง ความต่างของสภาพที่เป็นธาตุรู้ ไม่มีอะไรเลยรูปร่างไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรไม่มีรู้เท่านั้นนะคิดดู ในความไม่มีอะไรเนี่ยมีธาตุรู้ นั่นคือตัวจริงของธาตุรู้ซึ่งต้องไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ที่กำลังรู้
และมีสิ่งที่ปรากฏซึ่งไม่ใช่ธาตุรู้ เพราะฉะนั้นเห็น ที่เป็นวิปัสสนาญาณจะสั้นแค่ไหน ในความมืดสนิทซึ่งมีธรรมะอื่นทั้งหมดเลย ที่ไม่ใช่เห็นกับเห็นนิดเดียวซึ่งต่างกับสภาพธรรมะอื่น เราจะสงสัยไหมว่านี่แหละคือตัวจริงละ สิ่งที่ปรากฏเป็นเห็นก็แค่นี้เองแหละ และธาตุรู้ก็คือ ไม่มีรูปร่างใดๆเลยขณะนั้นในความมืดสนิทแต่รู้ นอนหลับสนิทเนี่ยไม่มีอะไรปรากฏเลย แม้ธาตุรู้จะเกิดดับ
ใช่ครับ
แต่พอตื่นอะไรยังไม่ปรากฏแต่ก็รู้ เคยมีไหม พอตื่นขึ้นยังไม่ใช่ได้ยินยังไม่ได้คิดนึกยังไม่ได้เลยแต่รู้ธาตุรู้นั่นแหละมี แต่เพราะไม่ได้ฟัง ไม่ได้มีความเข้าใจระดับที่จะรู้ว่าไม่ใช่เรา แม้สภาพนั้นจะเปลี่ยนไม่ได้ก็ต้องอย่างนั้นแหละเหมือนเลยปัญญาก็ไม่พอที่จะละเพราะไม่รู้ว่าไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นที่สำคัญที่สุดของการฟังก็คือให้เข้าใจความจริงมั่นคงว่าไม่มีแน่นอนถ้ายังคงมีเรา ยังต้องติดข้อง ดับไม่ได้ ตราบใดที่ยังเป็นสิ่งหนึ่ง อะไรก็ตามสิ่งหนึ่งนั่นแหละ แค่เสียงเนี่ย เสียงอะไรมาแล้ว เห็นไหมคะแค่เสียงแต่ต้องเป็นเสียงอะไรอะ ถ้ารู้จริงๆนะคะหมดแล้วไม่เหลือแล้วไม่มีแล้วไม่เหลือเลยทำให้เกิดก็ไม่ได้ เป็นธรรมดาที่สภาพธรรมะอื่นก็จะปรากฏต่อไปได้ ตามความเป็นจริงว่าไม่ใช่ตัวตนเลยสักอย่าง แล้วแต่ว่าขณะนั้นน่ะ สภาพธรรมะใดจะปรากฏแก่วิปัสสนาขั้นใด มากน้อยเท่าไหร่ และเป็นอะไรเลือกไม่ได้ ลมหายใจได้ไหม เห็นไหม อารมณ์ของมหาบุรุษ จะเกิดขึ้นกับเราหรือเนี่ย ไม่น่าเลยใช่ไหมคะบางคนก็กลัวได้ซ้ำไปไม่เอา เดี๋ยวก็ไม่ใช่อารมณ์ของฉันที่จะรู้ได้ แต่เลือกได้ไหม เพราะฉะนั้นความเป็นอนัตตาเท่านั้นที่จะนำไปสู่ความมั่นคงว่าไม่มีเรา
ครับท่านอาจารย์ครับท่านอาจารย์คิด ท่านอาจารย์กล่าวถึงตอนที่รู้สึกตัวแต่ยังไม่เห็นหรือยังไม่ได้ยินใดๆเลยทั้งสิ้นก็ต่างกับขณะที่หลับ ก็มีธาตุรู้ที่
แต่ความไม่รู้เหมือนเดิม
รู้ตัวแต่ความไม่รู้เหมือนเดิมครับเพราะว่า
เท่ากัน เพราะฉะนั้นธรรมะไม่เปลี่ยนเลยค่ะอย่างนี้แหละ ปัญญาต่างหากที่จะเข้าใจแค่ไหน เหมือนกระทบแข็ง แทนที่จะไม่มีอะไรปรากฏก็มีแข็งปรากฏ
ครับ
แต่ความเข้าใจก็ไม่มี เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าสภาพนั้นมีปรากฏยังไม่มีอะไรเลยรู้สึกตัวเท่านั้น ก็ไม่รู้ไม่ใช่เรา อยู่ตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นความรู้เท่านั้นที่สำคัญไม่ใช่สิ่งนั้นขอให้ปรากฏเถอะ อยากให้โน่นปรากฏอยากให้นี่ปรากฏ จะได้คิดว่าประจักษ์ลักษณะของสภาพธรรมะไม่ใช่ เพราะเหตุ
เริ่มต้นที่ความเข้าใจ ความจริงในขณะนี้ ที่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนดังนั้นการที่จะรู้สภาพธรรมะที่กำลังมีในขณะนี้ครับท่านอาจารย์ว่า ไม่ใช่ตัวตนเนี่ยครับจะเข้าใจได้อย่างไรครับท่านอาจารย์ว่าไม่ใช่ตัวตนครับ
ค่ะ เห็นไหม
มีเห็นครับ
เห็นเกิดหรือเปล่า
เห็นเกิดครับ
ถ้าเห็นไม่เกิดมีเห็นไหม
ไม่มีครับ
เพราะฉะนั้นไม่มีเห็นและมีตัวตนไหม
ไม่มีครับ แต่เมื่อมีเห็นแล้ว จึงยึดถือเห็น
แล้วเห็นก็ดับไปและตัวตนไปไหน ยังมีอยู่หรือเปล่า
แม้ฟังอย่างนี้เข้าใจตามได้ครับท่านอาจารย์ว่าไม่มี
ทีละนิดทีละหน่อยจนกว่าจะมั่นคงว่าไม่มีใครทำให้เห็นเกิดเลย
ครับ
เราพูดกันเนี่ยทุกคำเลย เห็นตลอดเวลา ใครไปทำให้เห็นเกิด แต่เห็นก็เกิด เพราะฉะนั้นเห็นจะเป็นเราเห็นได้ยังไง ในเมื่อ เห็นต้องเกิดจึงมีเห็นเราไม่ได้ไปทำเลย เราเห็นก็ไม่มี เราก็ไม่ได้ทำให้เห็นหายไป เพราะฉะนั้นเห็นจะเป็นเราได้ยังไง เดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มีอย่างนั้นเหรอคะ แต่ฟังคำไหนแล้วเข้าใจเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่เข้าใจยังละไม่ได้ ต้องฟังแล้วเข้าใจจริงๆเพิ่มขึ้น ความเข้าใจละความไม่เข้าใจ นั่นคือหนทาง ขณะนั้นต้องมีปัญญา มีวิตกะเจตสิก และมีวิริยะเจตสิก มีทุกอย่างที่เป็นมรรค ปกติก็5 องค์
ดังนั้น
นี่คือคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงต้องศึกษาทุกคำด้วยความเคารพจริงๆว่า ต้องศึกษาด้วยความละเอียดด้วยความเข้าใจยิ่งขึ้น ไม่ใช่ว่าเข้าใจนิดหน่อยเข้าใจแล้ว ยังเข้าใจว่าปฏิบัติคืออะไรเข้าใจแล้วไม่ใช่
มั่นคงไม่มีปัจจัยของการที่จะเห็นผิดในสิ่งนั้นอีกต่อไป แต่ผู้ที่จะมั่นคงอย่างนี้ครับถึงไม่ระดับของความเป็นอริยบุคคลเนี่ยก็ต้องมีความมั่นคงในระดับที่จะ แม้สิ่งใดเกิดก็รู้ว่าเป็นอย่างหนึ่งไม่หวั่นไหวที่จะยึดถือว่าเป็นอัตตา
ค่ะเพราะฉะนั้นก่อนจะถึงความเป็นพระโสดาบันความมั่นคงแค่นี้อย่างนี้ต้องมีก่อนไหม
ต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ จนกว่าจะหมด
และไม่ใช่เวลาอันสั้นๆด้วยครับยาวนานมากกว่าจะมั่นคง
ค่ะ ค่อยๆราบรื่น เพราะไม่ค่อยหวังที่จะพยายามไปกำราพยายามไปสร้างพยายามไปทำเหตุใดๆทั้งสิ้น
แต่ดูเหมือนตัวเราเนี่ยจะไปจัดแจงทุกอย่างเลยครับท่านอาจารย์ทำอย่างนู้นโดยที่ไม่ มั่นคงในธรรมะจริงๆ
ไม่อย่างนั้นนะคะไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปทำให้ไม่รู้แต่คิดว่า ไม่มีกิเลสดับกิเลสโดยไม่รู้อะไร แต่ถ้าเข้าใจพระสัมมาสัมพุทธเจ้า